โยโรสวัสดีนะฮะบ้านผมระเบิดเองนะก็อยู่กับผมเช่นเคยนะผมบอมจังเองนะครับเออก็ตอนนี้ผมทุกคนนี้ผมจะมาทำอะไรกันนะผม ก็วันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะผมบอมจังเองนะครับผมก็ วันนี้เราจะมารีวิวท่าของจินเบเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผมอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนั่นเอง ก็เป็นท่า คาราเต้นะครับผมหรือเป็นท่าคาราเต้นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะคาราเต้มนุษย์เงือกครับผมรีวิวท่าคาราเต้มนุษย์เงือกผมก็จะมีสาม skill นะผม Fisherman คาราเต้นะครับผมก่อนที่จะไปดูกันผมฝากกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปดูกันนะครับ อย่างแน่นอนกดไลค์นะครับผมแล้วเราก็ไปดูกันดีกว่าครับผมไปก็สำหรับ skill แรกครับผม Shark Punch ครับผมก็เป็น skill ตรงตัว Z นั่นเองครับผมเป็น skill เกี่ยวกับการต่อยหมัดนะครับผมขอเครื่องฮาคิหนึ่งเครื่องฮาคิ อันนี้คือมันเรียกเครื่องฮาคินะครับผมขอเครื่องฮาคิแป๊บหนึ่ง เครื่องฮาคิผม อ่ะลองต่อยไปเปิดเสียงแป๊บหนึ่ง อืม อู้อู้ โอเคครับผมก็สำหรับ skill แรกนะครับทุกคนก็เป็น skill Shark Punch ครับผมหรือว่าเป็นการต่อยนั่นเองธรรมดาธรรมดานั่นเองนะครับผม เป็น skill ตัว Z นั่นเองนะครับผมก็เราลองกันดีกว่าครับผมเครื่องหาคิดเรียบร้อยลองต่อยว่า damage เท่าไหร่นะครับ อืม damage แค่เท่าไหร่นะ damage ขอลองอีกทีหนึ่งแล้วหนึ่ง damage เมื่อกี้ไม่เห็นครับกระเด็นเป็นการต่อย damage สี่ร้อยครับผมเกือบห้าร้อยนะเครื่องฮาคิทีนะเกือบห้าร้อยที คือทุกคนยิ่ง up เว้ยนะฮะสี่ร้อยเก้าสิบห้านั้น damage นะครับแรงหรือว่าแรงอยู่พอตัวนะครับผมผมให้น้องคนเนี้ยนะครับผมมาเป็นแทงให้นะครับผมน้องเลือกเขาแบบสามพันกว่านะเออเกือบสี่พันแล้วแหละเออนะครับผม อืมเป็น skill คล้ายๆกับต่อยเป็นอากาศเนอะเป็น อากาศเนอะต่อยเป็นอากาศแล้วก็กระเด็น คือมันแรงมากเลยเว้ยทุกคนเนี่ยลองดูผมสามารถต่อยแล้วก็สามารถปลิวได้เลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยปลิวครับผมไปไกลมากเลยทุกคนถึงว่า skill แรกก็แรงแล้วตีทีก็ห้าร้อยแล้วเครื่องฮาคิอีกตีแรงโคตรๆเลยเว้ยทุกคนยิ่ง up ยิ่งแรงแน่ๆโอเคครับผมก็สำหรับ skill ที่สองนะผม skill ตัว X นั่นเองเป็น skill ที่มีชื่อว่า Deadly Shower นะผมเป็น skill ที่เป็นเกี่ยวกับน้ำนะครับผม Shower ก็คือฝักบัว Dead ก็คือตายครับผมลี่แล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแป๋ว <laughs> ก็สำหรับ skill น้ำผมเป็น skill คล้ายๆกับว่ากระสุนน้ำมันเองครับผม เออก็กระสุนน้ำแหละครับเออนี่ผมมันจะเป็นการติดคินั่นเองครับผมคล้ายๆกับดาบโจลุของเราที่เป็น skill แรกแบบนี้นะครับผมที่สามารถ skill แรกอันนี้เออ skill แบบนี้นะครับผมมันจะติดคิเหมือนกันแต่มันจะติดคิเบากว่าแค่นั้นเองครับผม ก็จะเป็น skill กระสุนน้ำเป็นแบบติดคิ แบบนี้นะครับผม skill กระสุนน้ำไม่มีอะไรมากเนาะก็ damage ก็เกือบเกือบติดคิน่าสี่ห้าร้อยนะถ้าเรายิ่งเครื่องผักคิก็น่าจะยิ่งแรงขึ้นกันด้วยแหละเนาะผมว่านะผมก็สำหรับ skill สุดท้ายนะครับผม skill สุดท้ายก็คือเป็น skill ตัว C นั่นเองครับผมเป็น skill ที่มีชื่อว่า วากาบอดดิวนะครับผมเป็น skill ที่คล้ายๆกับว่าเป็นกระสุนน้ำแล้วก็บวก damage เข้าไปนะผม คล้ายๆเป็นมือน้ำผมมันแล้วก็มันจะบวกพลังตรงแขนข้างเดียวไว้แบบนี้คล้ายๆกับหนวดขาวที่ถือแบบแล้วตีสะเทือนโลกนะทุกคนมันเป็นแบบนี้ครับผมแล้วก็ปล่อยไปครับแล้วใครจะยิงน้ำแข็งตรงนี้โว้ยโอเคผมปล่อยไปครับนี่ครับผมมันจะปลิวอย่างนั้นครับผมเออมันจะเป็นการปล่อยนะครับผม ที่เป็นรวบรวมกระสุนน้ำแล้วก็ damage เขาว่ารวมกำลังเออแล้วปล่อยออกไปทีเดียวนะผม เป็นหมัดทีเดียวตีทีแปดร้อยน้องบอกแปดร้อยนะผมเข้าแปดร้อยนะแรงเหมือนกันนะครับผม โอเคเราอีกรอบนึง อืมเจ็ดร้อยครับผมคันนี้เจ็ดร้อยครับผมแปดร้อย ถือว่า skill นี้แรงมากยิ่งเครื่องหวานคีก็แรงเหมือนกันครับผมอ่าเราลองกับตูนบ้างดีกว่าครับผมมา เดี๋ยวนี้ทีจะตายไหม อ้าวอ้าวหนีเลยเหรอหนีเลยเหรอโอ้โหหนีเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับผมสนุกกับการดู หมัดคาราเต้ของผมหรือว่า มาหมัดมนุษย์เงือกนะผมเป็นไงกันบ้างผมก็สนุกกันไหมผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันที่เรียบร้อยนะผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง กิ้งกิ้งให้ผมกันด้วยนะผมก็ได้ขอบคุณมากเพื่อติดตามคลิปใหม่จากบอมจังกันด้วยนะผมนะบอมก็สำหรับแล้วน้องๆของผมสามคนก่อนขอลาก็ไม่ก่อนนะผมก็อย่าลืมที่กด subscribe กระดิ่งและกดไลค์ผมกดแชร์คลิปนี้ไว้ทุกคนกันด้วยนะผมไว้ผมว่า part หน้าผมจะมารีวิวอะไรกันอีกนะผมก็ไว้ติดตามชมกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออเรียบร้อยผมหนีหมดเลยบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายสวัสดีครับ